Everybody
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Dr.Chalaw นะครับ วันนี้วันที่2ที่ ต้องมาจัดนิทรรศการ Open House Diversity ทีวีไทยนะฮะ ก็มาถึงสยามมิวเซียม มิวเซียมสยาม <laughs> ขอไป นะครับ ศูนย์เรียนรู้ พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางเข้าไป ข้างใน
เมื่อถึงเวลาพักตอนเที่ยงนะครับ คณะวิจัยของเราก็ต้อง รองท้อง นะครับ แล้วก็เราเลือกที่จะมาชิมอาหารที่ร้านสยามออริจิน นะครับซึ่งเชฟไก่นะครับ เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงนะ ก็เลย แวะเข้าไปทานฝีมือของเชฟไก่หน่อยนะครับ ซึ่ง บรรยากาศทั่วไปในร้านนะครับ ก็ จัดวางแบบสไตล์ทางเหนือนะฮะ บรรยากาศก็นะครับน่านั่งมากนะครับ เป็นกันเองดีนะครับ ส่วนอาหารที่จะเลือกทานนั้น วันนี้เขานำเสนอเมนูนะครับ สปาเกตตี้ไส้อั่วไก่นะครับ
สปาเกตตี้ไส้อั่วไก่ครับ
นี่นะฮะ เป็นการ apply นะฮะไส้อั่วจากภาคเหนือ แล้วมาบวกสปาเกตตี้ของอิตาลี นะครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ
นี่นะครับขออนุญาตทดสอบเลยนะฮะ
ติดตามนะ
สปาเกตตี้ไส้อั่วไก่ครับโดยเชฟไก่นะฮะ
อาจารย์ตุลชอบเอามาให้กิน เอออาจารย์อะไรมันก็อยู่ในที่ป้าแกมาย่างกินประจำเมื่อ
อืม ไส้อั่วนี่หอมดีนะครับ
รสชาติ
รสชาติดี หอม
ไม่เหมือนที่ซื้อทั่วไป มันคือ
ตักยากมาก ต้องพัน รสชาติอร่อยครับ สปาเกตตี้เนี่ยฮะเขาจะลวกด้วยผัดได้ที่ ไม่แฉะมาก นะแล้วก็ไม่แข็งมากกำลังแบบนิ่มๆนุ่มๆ
จานน่าจะเล็กกว่านะแต่ไม่ใช่ได้
อือหือ
จานใหญ่เป็นแค่ ข้าวผู้ใหญ่
ท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งเมนูที่ผมแนะนำนะฮะที่มาที่ สยามออริจินอล เนี่ยออริจิน นะครับที่มิวเซียมสยามนะฮะเรามาชิมดูนะฮะ เมื่อวานกินข้าวซอยมาแล้วใช่ไหมฮะ แต่วันนี้มากินสปาเกตตี้อั่วไก่
ไส้อั่วไก่
ไส้อั่วไก่